อุดรธานีจุดเทียนสดุดีพระเกียรติคุณและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพรัชกาลที่ 9 ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำประสบกนิกรชาวอุดรธานีจุดเทียนสดุดีพระเกียรติคุณและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2563 เวลา 19:19 น.ที่หอประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำประสบนิกรชาวจังหวัดอุดรธานีทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีจุดเทียนสดุดีพระเกียรติคุณและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีจุดเทียนและต่อให้กับหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนที่มาร่วมพิธีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2563 จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำผู้ร่วมพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผ่านการรับชมการถ่ายทอดสดการเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีจุดเทียนสดุดีพระเกียรติคุณและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
เวลา 19:52 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีจากศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังไปทางถนนจักรีจรัญผ่านประตูวิเศษชัยศรีเลี้ยวขวาผ่านถนนหน้าพระลานและถนนราชดำเนินในไปทรงเป็นประธานในงานพิธีจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติพุทธศักราช 2563 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารแจกจ่ายแก่ประชาชนผู้ไปร่วมในพิธีและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงร่วมกับหน่วยแพทย์ในพื้นที่ออกหน่วยให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนพร้อมกับพระราชทานหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ด้วยทรงห่วงใยด้านสุขภาพอนามัยของผู้ไปร่วมพิธี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ซึ่งงานพิธีจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติพุทธศักราช 2563 รัฐบาลจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเทิดพระเกียรติคุณน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมในพิธี จุดเทียนมหามงคล เนื่องในวันคล้ายวัน พระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ทั้งได้มาอยู่ในท่ามกลางประชาชนทุกหมู่เหล่า ในวันนี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระราชอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ นานับประการ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน มาตลอด 70 ปีแห่งรัชสมัย ดังเป็นที่ประจักษ์ว่า ได้ทรงวางรากฐาน การพัฒนาประเทศ และชีวิตความเป็นอยู่ ของประชาชน ให้ดำเนินก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงยั่งยืน โดยการส่งเสริม พัฒนาการศึกษา การแพทย์และการสาธารณสุข ตลอดจนการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งได้พระราชทาน หลักการดำเนินชีวิต และประพฤติตน ปฏิบัติงานไว้ คือเศรษฐกิจพอเพียง ที่ยึดมั่นในทางสายกลาง กระทำการทุกอย่างให้พอเหมาะพอดี โดยอาศัยความมีเหตุผล เป็นเครื่อง พิจารณา อาศัยวิชาความรู้เป็นเครื่องมือปฏิบัติ และอาศัยคุณธรรมความสุจริต เป็นเครื่องกำกับประคับประคอง อันจะเป็น ทำให้ทุกคน ไม่ว่าจะมีฐานะความเป็นอยู่อย่างไร ประกอบอาชีพการงานใด ย่อมมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สามารถพัฒนา ต่อยอดให้ดีขึ้นเจริญขึ้น และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกได้ ประเทศไทยจึงดำรงมั่นคงอยู่ด้วยความเข้มแข็ง ให้ชาวไทยตลอดจนผู้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ได้มีชาติบ้านเมืองเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นจุดหมายร่วมกัน ในอันที่จะรักษาสิ่งที่ดีงามของชาติไว้ พร้อมทั้งปฏิบัติสร้างสรรค์ความดีความเจริญ เพื่อความร่มเย็นเป็น ปกติสุข ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นและความเจริญยั่งยืนของประเทศ ประชาชนชาวไทย จึง เคารพเทิดทูนพระองค์ในฐานะพ่อแห่งแผ่นดิน และถือเอาวันที่ 5 ธันวาคม เป็นวันคล้าย วัน พระราชสมภพนั้นเป็นวันพ่อแห่งชาติ และวันชาติไทย โดยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้เสมอมา ขอพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จงคุ้มครองรักษาประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย ให้มีความวัฒนาผาสุกตลอดไป
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนมหามงคล ทรงถือโคมเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรร่วมกับผู้ร่วมพิธีเป็นเวลา 89 วินาที โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดต่างๆ อาทิการแปลอักษรโดยอากาศยานไร้คนขับประกอบเพลง King of King โดยใช้โดรนที่สร้างและพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นด้วยฝีมือคนไทยโดยเยาวชนที่ผ่านการอบรมจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ แปลเป็นรูปต่างๆจำนวน 5 แบบ เช่น รูปแผนที่ประเทศไทยลายธงชาติไทย พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโบกพระหัตถ์ พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป่าแซกโซโฟน พระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรคู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้มีการแสดงการขับร้องเพลงประสานเสียงโดยเด็กและเยาวชน และยังมีการแสดงวัฒนธรรมของชุมชนชาวไทยค่ะ
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ปวงพสกนิกรใต้ร่มพระบารมี ทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ชัดแจ้งในพระเกียรติคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระสติปัญญา คิดค้นโครงการในพระราชดำริกว่า 4,877 โครงการ อันเป็นประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ตลอดจนทุกคราที่ชาติบ้านเมืองประสบความทุกข์ยากจากวิกฤตต่างๆ พระองค์ได้ทรงพระราชทานแนวทาง เพื่อคลี่คลายขจัดปัญหาให้ผ่านพ้นไปด้วยดี นำความผาสุกสู่ประเทศชาติและอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า แม้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรจะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่โครงการตามพระราชดำริน้อยใหญ่ พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสในโอกาสต่างๆ ยังคงเปรียบประดุจแสงสว่างที่คอยชี้นำทางในการดำรงชีวิตแก่ปวงพสกนิกร และจะยังคงสถิตในดวงใจของเหล่าปวงชนชาวไทยสืบไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี Sripoom ทองใหญ่ ณ อยุธยา รายงาน